เดี๋ยวจะเดินมาหา
ได้กินข้าวเตือนเนี่ย ห้ามคนได้กินเนี่ย ห้าร้อยสามสิบ
ขายม่วนเดี๋ยวเล่าเขาเนาะป่าเหลือเดินนะ จกออกจกออก คนมาบ้านผมไม่ได้ช่วยเนาะ อยากขายอยู่นะสามสี่สามสี่กิโล ขอบคุณค่ะ
ไม่ครับเอิ่มปีนี้การมาจับจ่ายซื้อขายของของลูกค้ามีเยอะแล้วเหรอ
โอ้สินค้าดีค่ะ ขายดีค่ะ ลูกค้าเยอะ
อะไรอะไรขายดีมาก
ขายดีทุกอย่างเป็ดไก่
อ๋อ
ขนม
ครับ
ขนมเข่งขนมเทียนก็ขายดีค่ะ
ไม่ราคาราคาสินค้าถ้าเทียบจากปีก่อน
ราคาสินค้านี่หน่อไม้ขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
เป็ดไก่ไม่ขึ้น
อืม
เป็ดไก่ขายราคาปกติ มีหน่อไม้ขึ้นมา
ครับ
อันใหญ่ๆร้อยเจ้า นมเข่งนมเทียนก็ขายปกติราคาเดิม
อืม
ตัววันนี้นะเฉพาะวันนี้วันเดียวนะ
อ๋อ ครับอ๋อ เอ๊ะราคานี่ช่วงนี้เท่าไหร่ครับ
เป็ดตัวสี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
หมูชิ้นละร้อยแปดสิบบาท ไก่ตัวสองร้อยแปดสิบบาทค่ะหน่อไม้จีนเจ้า
ไม่ ไม่ถ้าเทียบกับกับช่วงปกติอะมันมันขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
ปีที่แล้วนี่ตรุษจีนมันก็ต้องดีตลอดอะเชียงรายอะ
ครับ
ตรุษจีนจะขายดีมาก
ครับผม
ไม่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 ไอ้นี่ ไม่ตก เพราะเรามีขาประจำเยอะ ลูกค้าเขาก็จะมาซื้อที่เราว่าของสินค้าเรา
ขอสี่ร้อยสาว